สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมิน ในวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเลขได้ดีเลขได้ปังแอดมินก็ได้ไปรวบรวมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอด Madnoon เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางไอ้ไข่ให้โชค ต่อด้วยแนวทางแอดทิมตกท้ายด้วยแนวทางของเลขลับวงในเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอด Madnoon กันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เมษายน 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เม็ดเดียว14เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียว14งวดนี้ให้รูด14เน้น1จ้ารูดหลัก4กับหลัก1เน้นให้1เป็นหลักเด้อพี่น้องเด้อชุด3โตก็ได้แก่ตัวเลข714 415 751 และ 923 จ้า ต่อด้วยชุด2โตก็คือ 15 19 29 45 47 49 เน้นให้17 และ 23เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้17 และ 23 เม็ดเดียว14 จ้า รูด1กับ4เน้นให้ที่หลัก1แนวทางแอด Madnoon จดไว้เบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทยชุด3ตัวบนเนาะจ้านั่นก็คือ769ต่อด้วยตัด2โต69 67และ79จ้า3ตัวบนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งต่อกันที่ชุด2ตัวล่างเนาะจ้าซึ่งก็คือ68 78และ58เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นให้68 78และ58แนวทางเลขท้าย2ตัวล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เมษายนจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าแนวทางไอ้ไข่ให้โชค ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ แอดทิมเนาะจ้ะแนวทางแอดทิมรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เมษายน 2566ซึ่งเป็นชุดสรุปบนล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือตัวเลข 15 75 85 46 58 76 86 39 49 79 และ 89 จ้า เน้น lottery ก็คือ 41 49 และ 58ได้อพี่น้องเด้อ วงเล็บเน้นให้ 41 49 และ 58 เป็นของขวัญต้อนรับวันสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยชุดสรุปแนวทางของแอดทิมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้าแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเลขลับวงในจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยเลขลับวงในงวดประจำวันที่1เมษายน 2566 ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้3โตเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ 368 ต่อด้วยชุด2โต 68 36 38 และ 58 จ้า 3โตเม็ดเดียว 368 ต่อด้วยชุด2โต 68 36 38 และ 58ได้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขลับวงใน แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอด Madnoon แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคแอดทีมเนาะจากแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า